สวัสดีทุกท่านด้วยเนี่ยผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Seven2 Channel นั่นเอง และวันนี้ Seven2 Channel ก็อยู่กับมังงะเรื่องศึกตำนาน4อัศวินหรือว่ากาลวิบัติ4อัศวินนั่นเองเนี่ยผมกับมังงะตอนที่ 70 เท้าความถึงมังงะในตอนก่อนมังงะในตอนก่อนเนี่ยฝั่งของแลนสล็อตเพอร์ซี่และทิสตันเนี่ยก็สามารถจัดการไปได้ และในตอนนี้แลนสล็อตเนี่ยกำลังมุ่งหน้ามาหาสตาร์ไวเซอร์สตาร์ไวเซอร์ในตอนนี้เนี่ยกำลังโจมตีชิออนและเจดและก็ตัดมาที่มังงะตอนล่าสุดมังงะในตอนนี้เจดเนี่ยก็ได้พูดไปว่ายังไงซะหมอนี่นะก็คือนักโทษ เพราะมันคืออัศวินศักดิ์สิทธิ์ของข้าไม่หรอก และจากนั้นผู้บุกรุกหรือ Star Visor เนี่ยก็ได้เข้ามาโจมตี โดยในตอนนี้ Star Visor เนี่ยถูกลุมการโจมตีแบบ 2-1 แต่เหมือนในตอนนี้เนี่ยเจดกับชิออนเนี่ยก็ยังคงเสียเปรียบอยู่ และเจดเนี่ยก็ได้พูดว่าการฟันตะกี้มันบ้าเอ้ยไม่มีช่องโหว่เลย และชิออนเนี่ยก็ได้พูดแทรกมา ถ้างั้นแล้วเราคงต้องร่วมมือกัน เจดในตอนนี้เนี่ยก็ได้ขานรับ คงต้องเป็นงั้น และ Star Visor เนี่ยก็ได้พูดมา ชัยชนะนะมันคือพื้นฐานที่ต้องรู้จากการต่อสู้ ตัวของชิออนในตอนนี้ที่ได้ฟังเนี่ยก็ได้หัวเราะ <laughs> อะไรกันล่ะนั่น พยายามจะพูดอะไรกันแน่ งั้นฉันขอชนะกันแล้วกัน เอาละถึงตานายแล้วซิลและชิออนเนี่ยก็ได้ไล่เวทไคทาลอสไทดัซิสแต่แล้ววินาทีนั้นมือของชิออนเนี่ยก็ได้เกิดไอเย็น เดี๋ยว นี่มัน ตัวของเจในตอนนี้เนี่ยก็ได้พูดไปชิออนเมื่อกี้แกท่องผิดนะลิ้นแกเป็นบ้าอะไรวะ และเมื่อในตอนนี้ชิออนเนี่ยก็พยายามในการพูดต่อไคท ตัวของชิออนในตอนนี้เนี่ยคิดในใจว่าบ้านะมันเกิดอะไรขึ้นกับหลอดลมเรากันแน่ เราต้องท่องคาถาในการเรียก Spirit Steel ออกมาในการโจมตี แต่ว่าในตอนนี้พลังเวทไม่ออกเพราะว่าคาถาที่ไม่สามารถท่องได้ แต่แล้ววินาทีนั้นเจเนี่ยก็ได้พูดแทรกมา นี่นาย <coughs> และเจในตอนนี้เนี่ยคิดในใจบ้านะ มือของเราในตอนนี้ลิ้นและปากไม่อาจขยับได้ ความเย็นและความหนาวเหน็บนี่มัน ส่วนชิออนในตอนนี้เนี่ยก็คิดในใจร่างกายเราในตอนนี้อุณหภูมิลดลงอย่างรวดเร็ว นี่คือการโจมตีของศัตรูเหรอ ส่วนเจเนี่ยคิดในใจว่าบ้านะแบบนี้ไม่ดีแน่ ถึงขนาดที่ว่าเราไม่สามารถขยับมือได้สักนิด แบบนี้คือเราได้แข็งตายแน่ แต่แล้ววินาทีนั้นสตาร์ไวเซอร์ก็ได้พูดมา พวกนายนะอยู่ฉันไม่ได้หรอก เพราะฉะนั้นแล้วฉันนะหวังว่าการต่อสู้ครั้งนี้นะจะเป็นประสบการณ์ที่ดีให้กับนาย และหวังว่าพวกนายนะคงจะแข็งแกร่งขึ้น แต่แล้ววินาทีนั้นเนี่ยก็มีพลังเวทบางอย่างพุ่งมา พลังเวทนั้นพุ่งหาสตาร์ไวเซอร์บุ้ม และพลังเวทนั้นที่ได้พุ่งเข้าไปโจมตีนั่นคือพลังเวท Deep Bomb นั่นเอง ในตอนนี้ความหนาวเหน็บที่ได้ก่อชิออนกับเจดอยู่เนี่ยก็ได้หายไป เจดในตอนนี้เนี่ยถือกับอุทานมาระเบิดบ้าอะไรกันเนี่ยเป็นไปไม่ได้ชิออนเนี่ยก็ได้พูดมาเจดความหนาวหายไปแล้ว และแล้ววินาทีนั้นผู้ไล่เวท Deep Bomb ก็ได้เดินมาและเธอก็ได้พูดว่าอย่างพวกนายนะไม่สามารถจัดการหล่อนได้หรอกเพราะว่าหล่อนนะความสามารถเกินพวกนายไปแล้ว วินาทีนั้นชิออนเนี่ยก็ได้พูดออกมาว่า คุณคือรองหัวหน้าอัศวินศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นรองเฮาเซอร์ คุณกิล่า ไม่น่าเชื่อว่าตัวเธอน่ะจะอายุแค่ 22 ปี แต่เธอก็ได้กลายเป็นผู้หญิงคนแรกที่ได้เป็นรองหัวหน้าอัศวินศักดิ์สิทธิ์และหนำซ้ำเลยคือเมื่อ 10 ปีก่อนความสามารถเธอน่ะจัดได้ว่าเป็นตัวท็อปของเลียวเน็ตและที่เจ๋งมากกว่านั้นเลยคือ ตัวเธอน่ะถูกขนานนามว่าผู้ต่อสู้ผดุงความยุติธรรม และเฉลียวฉลาดมากในการต่อสู้ เป็นผู้ที่สุดยอดของกลุ่มอัศวินศักดิ์สิทธิ์และแม้แต่พลังระเบิดเพลิงนั่นก็สามารถจัดการแม้แต่เผาผลาญปีศาจเทาได้ ผู้ครองพลังเวท Explosion หรือผู้ครองพลังเวทระเบิด พูดกันตามตรง มีข่าวลือที่ว่าเธอกับฮาวเซอร์น่ะตกหลุมรักกัน แต่ความจริงเนี่ยก็ได้มีการเปิดเผยว่านั่นน่ะอาจจะไม่มีความแน่นอนนัก และขณะที่ชิออนเนี่ยกำลังพูดอยู่เจในตอนนี้เนี่ยก็ถึงเหงื่อตกเลย นี่แกเป็นสารานุกรมหรือไงฟะชิออน และจากนั้นเจเนี่ยก็ได้ถามกับกีล่าไปว่า แล้วว่าแต่ว่าคุณมาทำอะไรที่นี่ครับ คุณกีล่ากีล่าในตอนนี้เนี่ยก็ได้ตอบกลับมา เพราะว่าข้างนอกเนี่ยมีการระเบิดที่ดังมาก และเหมือนกษัตริย์เมเลียดัสนะจะทราบถึงจุดประสงค์ของพวกมัน นั่นคือบาธาเพราะฉะนั้นแล้วฉันน่ะถึงได้อยู่ตรงนี้ และแล้ววินาทีนั้นสตาร์ไวเซอร์เนี่ยก็ได้พูดมา อ๋อ เธอได้เป็น รองหัวหน้าอัศวินศักดิ์สิทธิ์แล้วงั้นสินะ และเมื่อควันได้หายไปปรากฏว่าในตอนนี้สตาร์ไวเซอร์ไม่เป็นไรเลย เนื่องจากว่าสตาร์ไวเซอร์เนี่ยใช้เวทน้ำแข็งในการป้องกัน และแล้วกีล่ากับสตาร์ไวเซอร์เนี่ยก็เดินเข้าหากัน ตัวของกีล่าในตอนนี้เนี่ยก็ได้พูดไปว่า ช่างแย่ชะมัด ฉันไม่คิดว่าฉันน่ะจะต้องมาเจอเพื่อนเก่าที่นี่ทำให้ในตอนนี้เจเนี่ยถึงงงเพื่อนเก่าของคุณกิล่า เพราะฉะนั้นแล้วเธอคืออดีตของอัศวินศักดิ์สิทธิ์ของเลียวเนตและสตาร์ไวเซอร์เนี่ยก็ได้พูดมา นั่นสินะ มันก็ผ่านมาตั้ง 16 ปีแล้ว และจากนั้นสตาร์ไวเซอร์เนี่ยก็ได้โยกตัวในการเข้าโจมตีก่อน การโจมตีของสตาร์ไวเซอร์เนี่ยเปิดก่อนก็จริง แต่ว่าในตอนนี้กีล่าเนี่ยก็สามารถหลบได้ การต่อสู้ในครั้งนี้กีล่ากับสตาร์ไวเซอร์เนี่ยค่อนข้างสูสีกันมาก และจากนั้นกีล่ากับสตาร์ไวเซอร์เนี่ยก็ได้ใช้เวทในการโจมตี กีล่าได้ enchant พลังเวทใส่ดาบ Flame Rapier ส่วนสตาร์ไวเซอร์ในตอนนี้ก็ได้ enchant เวทใส่ดาบเช่นกัน นั่นคือเวท Freeze Saber และในตอนนี้ทั้งคู่เนี่ยก็ได้ป่าดาบกัน การป่าดาบในครั้งนี้ของทั้งคู่เนี่ยมันคือธาตุที่แตกต่างกันมากถึงสองธาตุทำให้ในตอนนี้เนี่ยเกิดการระเบิดที่รุนแรง ตัวของเจดกับเชียร์ในตอนนี้เนี่ยก็ได้พูดมา เราทั้งคู่เนี่ยควรออกไปหรือเปล่านะเจด เจดเนี่ยก็ได้ตอบกลับมาว่า แล้วเราจะไปได้ไงกันเล่า ถ้าเกิดท่านกีล่าแพ้น่ะ เราก็ตายอยู่ดีนะเว้ย และจากนั้นกีล่าที่ได้ฟังบทสนทนาเนี่ยก็ได้พูดว่าไม่ต้องคิดมาก เพราะว่าถ้ำนี้เนี่ยสามารถป้องกันการโจมตีได้ รวมถึงมี barrier ที่ได้มีการกางไว้อยู่ เพราะฉะนั้นไม่พังง่ายๆหรอก และจากนั้นสตาร์ไวเซอร์เนี่ยก็ได้พุ่งมาโจมตี แต่ว่ากีล่าในตอนนี้เนี่ยก็สามารถหลบได้ การต่อสู้ของทั้งคู่นะฮะเป็นไปอย่างดุเดือด ฝั่งหนึ่งโจมตีฝั่งหนึ่งหลบ และแล้ววินาทีนั้นกีล่าเนี่ยก็ได้หมุนตัวและก็ได้ใช้ดาบเนี่ยแทงเข้าไปที่หน้ากากของสตาร์ไวเซอร์ แต่เหมือนการแทงในครั้งนี้เนี่ยจะไม่สามารถแทงเข้า เจดกับเชียวในตอนนี้เนี่ยถึงกับตกใจ เอาละโว้ย และขณะที่กีล่าในตอนนี้เนี่ยกำลังแทงสตาร์ไวเซอร์อยู่ที่หน้ากาก กีล่าในตอนนี้ก็ได้พูดว่า ฉันไม่อยากเชื่อกับตัวเองเลยว่าจะมีวันนี้ ฉันเคยสัญญาว่าฉันจะปกป้องเธอ แต่แล้วทำไมทุกอย่างนะถึงได้เป็นแบบนี้ เวทระเบิด Explosion และแล้วเนี่ยหน้ากากของ Star Visor ก็ได้ระเบิด ตุ่ม ในตอนนี้หน้ากากนั้นก็ได้แตกออก และแล้วใบหน้าที่ได้แตกออกก็ได้แสดงให้เห็นถึงผู้หญิงคนนั้นนั่นเอง ผู้หญิงคนนั้นในตอนนี้เนี่ยยังไม่พูดอะไร และกีล่าก็ได้พูดต่อว่า ทำไมเธอนะถึงได้เข้าสู่เส้นทางนั้น เส้นทางแห่งความมืดของอาณาจักรคาเมลอตกันล่ะ และสตาร์ไวเซอร์เนี่ยก็ได้พูดกลับมาว่า เส้นทางความมืดเหรอ วินาทีนั้นตัวของชิออนที่ได้มองหน้าเนี่ยก็รู้ทันที เดี๋ยวก่อนนะ ฉันเคยเห็นเธอ ในตอนที่ฉันยังเด็กอยู่นี่ ใช่แล้ว เธอคืออัศวินศักดิ์สิทธิ์รุ่นใหม่ ที่เป็นศิษย์พี่ของกีล่า และเธอคืออาจารย์ของแลนสล็อต1ใน4จตุรอาชา เธอคืออัศวินศักดิ์สิทธิ์เจริโก้ และแล้วมังงะเรื่องศึกตำนาน4อัศวินตอนที่ 70 ก็ได้จบลงไป มังงะในตอนนี้บอกเลยว่าการต่อสู้เนี่ยค่อยๆดำเนินมาเรื่อยๆเรื่อยๆแล้ว และในตอนนี้เราก็ได้ทราบนะฮะว่าความจริงแล้ว Star Visor ที่แลนสล็อตกำลังตามหาอยู่นั่นก็คือเจริโก้นั่นเองเพราะถ้าเกิดใครจำได้เนี่ยมันจะมีเหมือนกับตอนพิเศษตอนหนึ่งที่แลนสล็อตกับเจริโก้เนี่ยเหมือนกับฝึกด้วยกันเนาะในตอนนั้นเนี่ยเจริโก้ค่อนข้างยังแบบไม่โตขนาดนี้นะแลนสล็อตในตอนนั้นที่ได้ฝึกกับเจริโก้เนี่ยคือ10ขวบและหลังจากนั้นเนี่ยก็ได้ผ่านมาอีก6ปี ในตอนนี้เราก็ได้ทราบว่าเจริโก้เนี่ยทรยศแล้ว ดังนั้นแล้วใน6ปีนี้เนี่ยมันต้องมีบางอย่างเกิดขึ้น เอาล่ะเดี๋ยวผมจะพูดถึงมังงะตัวอย่างตอนต่อไปถ้าใครไม่อยากฟังตัวอย่างตอนต่อไปเนี่ยปิดคลิปแค่นี้ก่อนเลยนะฮะมังงะตัวอย่างตอนต่อไปตอนที่ 71 ฉันคิดว่าเธอน่ะมีเซนส์การต่อสู้ที่มันทื่อขึ้นหรือเปล่านะ รุ่นน้องกิล่าเจริโก้ฉันไม่เข้าใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเธอ เพราะเมื่อ10ปีก่อนนะตัวเธอนะออกจากอาณาจักรเรียวเน็ตและก็ได้เข้าสู่ดินแดนแห่งต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ตัวเธอในตอนนั้นรับใช้ราชาบันและราชินีเอเลนแต่แล้วทำไมกันล่ะหรือว่าในช่วงนั้นมีบางอย่างเกิดขึ้นกับแลนสล็อตเพราะว่าเธอกับแลนสล็อตน่ะรักกันเหมือนพี่น้องแต่แล้วทำไมล่ะมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่พอแค่นั้นแหละกีล่าพิธีศพเยือกแข็งงั้นตัวอย่างตอนต่อไปผมขอจบไว้แค่นี้ก่อนกันแล้วกันนะบอกเลยว่ามังงะในตอนหน้าเนี่ยเริ่มมันกว่าตอนนี้แล้วแน่นอนอันนี้พูดจริงนะแต่ว่ายังไม่ขอ spoil มากไม่งั้นแล้วเนี่ยคุณไปดูในอาทิตย์หน้าเนี่ยคุณอาจจะไม่สนุกไงงั้นคลิปนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนใครชอบกดไลค์ใช่กดแชร์บางคนเนี่ยรู้อยู่แล้วนะฮะว่าเป็นเจริโก้ซึ่งผมเนี่ยก็คิดแล้วล่ะว่าต้องเป็นเจริโก้คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ